WaanPapai มาอีกแล้ว เรามีนัดกันปีละหนึ่งครั้งเมมได้อะไร พี่จอยโชคดีมากค่ะ จักรยานเขาเพิ่งจูงออกมา ถอยรถใหม่กันทุกคนจ้า โซฟาวิสภาพยังดีอยู่เลยอะเป็นเป็น golf club ครบทั้งเซตเลยนะคะ open อย่างนั้นเห็นไหม เปิดพร้อมกันออกมากว้างๆเห็นไหม WaanPapai มาอีกแล้ว เรามีนัดกันปีละหนึ่งครั้ง เมมได้อะไรไม่เมย์
ไม่เอา
เขาทิ้งอะเธอเราเอาก็ไม่ผิดสิคะ
ไม่ไม่กลับ
ปีนี้คลึกครื้นมากนะคะ ด้วยด้วยด้วยเราได้ขยะกันเยอะมาก ปีนี้ก็เลยพักพวกพักพวกเยอะเพราะ
ของดีๆเลยนะ
ดูดิเมย์มันได้ถุงหลุย
ได้ถุงหลุย
ดูดิ เฮ้ย
โอ้
ป้าด
ให้ตังโตเลย นี่ของดีๆ
ป้าด
รองเท้า
ป้าดรองเท้าอ่ะ
ดูรองเท้ายังใหม่อยู่เลย
ทำไมไม่มีใครเอาเหรอ
ไม่มันไซส์ใหญ่
มาดรองเท้าใหม่เลยนะคะ
ผู้ใดใส่ใหญ่ปานนี้บ่
ป้าด
รถยังเจ๋งอ่ะ รถเครื่องบิน
รถใหม่แล้ว อ๋อ อ๋อ that's nice นี่เราก็เจอพักพวกเก็บขยะนะคะ ป้าจอยเจอคู่แข่งอีกแล้ว
นั่งเลยค่ะนั่ง อีนี่ยังดีเลยอยากได้อ่ะ
อุ้ยใหม่มากเลยพี่จอย
อุ้ยกระจกกระจกกระจก
It's very new อ๋อ หนุ่มน้อยเขาก็ได้ เขาได้ที่ตัดหญ้า เฮ้ย เฮ้ย กระจกฉันใหญ่ดีว่ะเจี๊ยบ Is it working? Is it work? Oh, really? Oh, wow. Amazing. Can my friend have have it then? Wow. Oh, thank you. <laughs> พี่จอยโชคดีมากค่ะ จักรยานเขาเพิ่งจูงออกมา พี่จอย
เออเขาเพิ่งเอาออกมา มันยังใหม่อยู่เลยน่ะ เนี่ย โอ้ได้ของใหญ่เลย
โอ้นี่เขาทิ้งทิ้งทั้งอันเลยนะคะ ยังใหม่อยู่ไหมอ่ะ
ก็ได้อยู่
โอ้แต่มันยังได้อยู่แต่ว่า
มันใหม่อยู่นะคะข้างใน ใหม่อยู่มันต้องที่เอาหวาน
คือเห็นสภาพแล้วรู้เลยว่าเขาใช้ปกติอยู่เลยเนาะ ยังมีคราบมีอะไรอยู่เลย ปิดไว้เขาดีๆ คนอื่นมาเอาไปใช้ได้นะคะ ใครจะเอาบาร์บี้ไหม อ๋อ เป็นตกแต่งคริสต์มาสเหรอ โอ้ซีเชือกรถ
เอาเอาหยังออกมาอีกนั่งขาอยู่ห่วย
อันนี้หลาน <laughs> หลานอยากได้รถนะ อันนี้รถไฟฟ้านะ it's electric one.
นั่นก็ได้อันนึงนี่ก็ได้อันนึงรถคนละคันเลยนี่
อุ้ยมันคืออะไรอะเจี๊ยบ
ไอ้อันนี้ไงไปปลูกนี่ไงมันจะเป็นเนี่ย
อ๋อ เป็นเซต เป็นเซตทำสวน เซตทำสวนมีครบเลยนะคะ
มันก็ต้องเป็นเอาเป็นเอาเป็นของ
ได้ถือง่ายเด้สุ
จะได้ถือง่ายไง
อ่า อันนี้มา มาทั้งกล่องยังดีอยู่เลยนะคะ อันนี้คุณเจี๊ยบจะทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
ฮ่าฮ่าถอยรถใหม่เลยจ้า
นี่อันอันอันนี้ขอยรถใหม่ค่ะ ถอยรถใหม่กันทุกคนค่ะวันนี้
ถอยกันคนละคันไปเลยนะจ๊ะ
ถอยรถใหม่กันทุกคนจ้า คนรวยจ้าวันนี้คนรวย
ของเก่าเราไม่เอานะคะ เราเอาแต่ของใหม่
อันนี้อันนี้
<laughs>
อันนี้มึง
อันนี้เด็กใหม่ เด็กใหม่มาประสบการณ์เก็บขยะปีแรกเป็นยังไงบ้างคะ
เรารู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เห็นอะไรก็ตื่นเต้นไปหมดเลย
ระวังว่าเอากลับบ้านไปแล้วก็สามีเก็บทิ้งไว้หน้าบ้านอยู่ดีนะคะ
ได้ค่ะ
อ๋อโซฟา
อย่าตกใจเด้อ
เบิ่งโซฟาอันนั้นที่ ที่หวานเจี๊ยบอ่อนซ่อนที่นอนเอาซ่อนโซฟาแหมแบบคิดถึงที่บ้านเช่านะ
ป้า โซฟา เขาคว่ำไปให้อย่างดีเลยนะสู่สู่เธอหงายดูซิสภาพเป็นไงบ้างอะ
โอ้ โอ้ยคือมักใส่แรงงานแต่เอา
เอ้า อุ้ยสภาพยังดี
ก็โอเคเลยนะ
สวยยังดีเลยเออ
อยู่เลยอะ
ก็พอได้อยู่
ยังโออยู่
พวกเธอ
มีแผลอยู่จักหน่อยเนาะ
แต่มีแผลเล็กน้อย
มีแผลเล็กน้อยเหรอ
แต่ว่าโต๊ะข้างในมันอันนี้เนาะมันดีเนาะ
มีแผลเล็กน้อย แต่เนี่ยอันนี้มันดีเนี่ย
เป็น ใช่ใช่เป็นไม้
อันนี้มันดีมากเลยเออ
เอ๊ะมันอะ
เป็นเซตเลยนะคะ
แต่ว่าอันไปเฮ็ดอันนี้ไม่นั่นหลายพันอยู่
เป็นเซต แมนอยู่
จอยอะไรมาอวดย่างแม่ไม่รู้แล้ว
พี่จอยได้ยังไหมค่ะ
อันนั้นอะไรตู้เย็นเหรอ
ไม้พาดได้ยัง ไม้พาดได้ยัง
คืออะไรก่อน
เอาพันเธอไปทำอะไร
ผ้าพันไง
พันอะไร
ผ้าพันหัว
อ๋อผ้าพันหัวบ่
เออ คนจีนเออ
อ๋อสามเหลี่ยมสิบ่
เจี๊ยบเก้าอี้ก็ยังสวยอยู่นะ ไม่มีเปื้อนเลยอะ
เปียกแล้ว เดี๋ยวนะคะ ดูนะคะว่าเราจะมีอะไรอยู่ในนี้นะคะ มี
อันนี้ยังได้อยู่นะจะเอาไปไว้ที่ทำงาน
เออใช่เสื้อทำงาน
เอาไปไว้ที่ทำงานให้ใครใส่ก็ได้
เออ
อันนี้มันเปิดยากจังสงสัยมันน่าจะมีอะไร
ใส่ใส่ของมีค่ามากค่ะ
ไหนคะ
เขาแกะให้เด้อ มาทำลายเขาของเขาแล้ว
ดูสิ มัน
นี่มันยังอยู่ในกล่อง
สูตรเธอก็จากของใหม่ๆเขาเธอก็ทำมันพังหมดเนาะ
เออก็พังเลย
เอาก็เราอยากเห็นไงว่ามันอะไรมันอยู่ข้างใน
กระเป๋าเจมบอลนะคะ
แทนที่จะ
เฮ้ยกระเป๋ามีสมัยสัมภาษณ์น่ะ
antique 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 ที่สามี anti
ที่สามีที่หมายความว่าอะไรนี่ไงรถตู้นี่เขาก็ขับวน เก็บของนะคะเห็นอะไรดีเขาก็จอดอุ้ย
โอ้ยมันเป็นไอ้นี่ว่ะ
อ่ะสุโชว์โชว์พี่ดูซิมันคืออะไร
มันก็เป็นยังซี่ มันเป็นมีไฟเหรอ
โอ้ยมัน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  digital frame แสดงว่ามันยังดีอยู่เลยดิ
อ๋อ
โอ้ยก็ไปใส่รูปกับไอ้
หันหน้ามาดูซิ
มันพังหมดแล้วมั้งการแกะ
นี่ไง
ดูหันหน้ามาดูสิ
กล่อง
โอ้ยนอนนี่ก็เลย อันหนา frame ค่ะว่าเป็นหนาลอน
เอา
เอ้าทำก็ยังไม่ใช้เลยนี่สุเธอไม่เอาหรอ
เอามันเปิดไม่
มึงเปิดพิษ
ไม่ digital frame อันนี้มันข้างหลังมันหญิงโอ้ยเนาะ
ทาง โอ้มันแก่พอได้เขา เออ
แกผิดทาง
อุ้ยดูดิยกขึ้นมาให้มันดูเหมือนของดีหน่อยโอ้เห็นว่านี่ก็เลย
เดี๋ยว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  มันจะเอาแค่นี้
<laughs> อุ้ยมันยังเขายังไม่ใช้เลยอะสู้
ใช่ยังเป็นกล่อง
digital frame ค่ะยังแบบอยู่ในกล่องอยู่เลยอะ
เอามันสองอันเหรอ เอากล้องหรอก
ได้แล้วนะคะขอดูใกล้ๆหน่อย คุณสุนี่เป็น digital frame ดูดิแล้วนี่อุปกรณ์ยังครบเลยนะคะ
อุปกรณ์คู่มือ
เนี่ยมีรีโมทด้วยเจี๊ยบ
มีรีโมทด้วยเจ๊ดูดิ
อื
อ่าก็ไปกำหนดเอาอะ
ม
อืมโอ้ไปกำหนดมาสัน
เฮ้ยเจ๋งอะ
เอาไปกำหนดเอา
เอาไปกำหนดไปแน่บ่
เจ๋งอะเสร็จเรานะคะเสร็จเราค่ะ
ให้ไผเอา
พี่
ป้าพี่จอยเธอได้อะไร
Sleeping bag
ป้า
camping ไง
อันนี้พี่จอย
ลุงสำรวจให้แล้วลุงสำรวจให้แล้วว่าดี
พี่จอยได้ของอีกแล้วนะคะ อ๋อนี่เป็น sleeping bag เธอได้กี่อันอะ
ใช่ สาม
ป้าด
ลุง
ขยะได้ไม่มากดูสภาพ อันนี้พวกเธอ homeless หรืออะไรเนี่ย
เฮ้ยผู้นำนะเนี่ยเอายังอีก
อันนี้อันนี้ป้าจอยคนเดิม แฟนคลับ WaanPapai จับป้าจอยได้ไหมคะป้าจอยผู้เชี่ยวชาญด้านขยะ นี่แหละค่ะ ตัวจริงของจริงค่ะ
นี่ ฉันตามมาเอายังได้ถุงแคมปิ้ง
ทีมขยะอันนี้เราก็เราก็ฉลาดน้อยไปนิดนึงเราจอดรถไว้นะคะ จอดรถไว้ที่บ้าน อันนี้รถเขาก็มาเก็บขยะเหมือนเรานะคะ
เบิ่งไว้แล้ว
คู่แข่งเราค่ะ คู่แข่งเราไม่ได้ของเยอะเลย
ป้า
บาย
อุ้ยคาซีทไหมเนาะ
มีอะไรบ้างมานี่
อันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
ไม่มีอะไรค่ะ
เออไม่มีอะไรต้องรื้อ
เราผ่านค่ะ ของเยอะเราก็ผ่าน ของเยอะมากๆเลยนะคะ เห็นไหมข้างหน้า เต็มเลย
ว้าตัวยังดีอยู่เลย
โต๊ะยังใหม่อย่างดีมากเลยนะคะ อย่างใหญ่อย่างอลังการโต๊ะอะ
ไหน
นี่มันมีในฟิล์ม
โอ้ยก่อนนักแท่นเจ้าแล้ว
<laughs>
พี่จอยหมวกกันน็อก
เฮ้ยพี่จอยหมวกกันน็อก
อ๋อเอาสีเขียวสีเขียว
เอาเขียวบอกเอาพอดีเลยพี่จอย
เอาสีเขียว
ไปเลยพี่จอยเนี่ย เดี๋ยวฉันดูอันนี้ก่อนอันนี้มันของเด็ก
อัน พี่จอยเนี่ย เอาเนี่ยฟานมะหุงนะ
ฟาร์มาคุง
ฝานมะขุ่ง
ฟาด อุ้ยโต๊ะโต๊ะเขายังดีมากเลยว่ะสุ แต่มันใหญ่อ่ะ
อุ๊ยกระเป๋าไหมกระเป๋าอีกแล้วกระเป๋าหลายแฮง
หวานที่เห็นอีหยังสักอย่าง
วันนี้วันได้กระจกค่ะ ได้กระจกฟาดขยะ
เอาไม้แขวนเสื้อดิ
ของเยอะมากนะคะ อันนี้เราหยุดกันหลาย stop มาก สงสัยต้องเอารถมาขน
พ่อชอบนะ
ตอนนี้ป้าจอย
เต้น
แต่มันหนักมาก
รื้อดูสมบัติอีกแล้วนะคะ ดูกันว่ารอบนี้จะได้อะไร เฮ้ยพี่จอยทำไมดูใหญ่อลังการจังอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เต็นท์จริงจังเลยว่ะเฮ้ย แล้วขนาดใหญ่ด้วยนะน่ะ
ฮอซอน
เอาฮอโทนเหรอ
อย่านะมึง
โอ้ใส่ได้เลยฮอโทน
สีฮอทอน
สีโห
ได้อีกแล้วค่ะพี่จอยเตเต็นท์เนี่ย
น้องมันยังเขายังไม่ทันได้ใส่เลยหวาน
เหรอ
เออเขายัง
พี่จอยรู้ได้ไงว่าเขายังไม่ใช้อ่ะ
นี่ไง
ไม่เขาใช้แล้วเขาใช้แล้วแต่เขาคือเขาเก็บเขาเก็บ
มันยังใหม่
อย่างดี
เขาเก็บไว้ไงเขาเก็บได้ไง
ดีเขาเก็บดี
เออ
เฮ้ย อย่างดีเลยว่ะเฮ้ย พี่จอยได้อีกแล้วนะคะ
ว่าไอ้
อันนี้เป็นเต็นท์
สรุปว่าจะจะรื้อเหรอ
เบิ่งตอนมันเป็นอยู่
ดูว่ามันขาดด้วยอุ้ยเต็นท์จริงว่ะเฮ้ยพี่จอยขนาดใหญ่ด้วยนะ
ดีวะ ไหวทำไมแค่
เอ้ยว่ะยังดีอยู่ไหมเอา
อะไรอ่ะ
เอาเอาสเก็บมาสู้เอา เหมือนฉันจะได้ไม้เซลฟี่ค่ะ
ใช่เหรอ
แม่นบ่แม่นบ่เจี๊ยบ
คิดว่าใช่ คิดว่าใช่
แม่นเต้นบ่
เฮ้ยแมน แมนพี่จอย
อ๋อเต้นอีหลียังบ่ใหญ่เลย
ขนาดใหญ่เลยเดี๋ยวแป๊บนึงฉันถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงพี่จอยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ได้ไหม อันนี้มีสิบเซน
คุณเจี๊ยบได้เงิน มีก็มีให้แถมฟรีกระเป๋าแถมฟรีเงินมาด้วยค่ะ
เอาจากการ ยี่สิบเซน
ดีจริงๆเลยชีวิตอ่ะอันนี้ป้าจอยก็ได้เต็นท์อีกแล้วนะคะหรือเราแล้วเราเราเรายัดเหมือนเขาไม่ได้
ไม่ต้องมีเวลา เอามาเอากระเป๋าใส่นี่
ไปเที่ยวกระเป๋า
อ่า
ไหน
เอาใส่นี่
อันนี้
อ๋อถือได้นี่กระเป๋านี่ถือน้ำกันคนละ
จะ วางแผนว่าจะขนขยะยังไง <laughs> ไ
ได้
เราจะเดินก็ได้แล้วมันสู้
ปไปหน้าจ้า จะหอบกันยังไงไหวเข้าวิ
อยู่กัน
เออเอายังไงบ้าง
เก็บเก็บขยะกับเบิ้งกำลังกับของในเด้อ
เออ ดูดูเขาดูดูเขาหน่อย
<laughs> พวกเธอเหมือนคนเก็บขยะจริงๆค่ะ ก็ขยะมันยั่วยวนพวกเธอดู ป้าจอย
โอ้ดูสิโต๊ะน่ะ
โตดูนี่
โต๊ะยังสวยอลังการอยู่เลย
โอ้บ้านนี้มีแมวนี่ไงบ้านแมวตัวนี้
ใช่ นี่เขาชอบเอาบ้านบ้านแมวอย่างนั้นให้ให้เอาแย่ป้าจอย
อุ้ยอีกแล้ว อุ้ยอีกแล้ว
เอาอีกแล้วกูว่าแล้ว
เอาแย่เอาแย่กูว่าแล้ว
บ้านแมว
ท่านเจ้านี่กตีหัว
ได้ปะ
ยังดีอยู่เลย
มันไปล่างออกอยู่เจี๊ยบ
อืมพัดได้อยู่
มันเปื้อนแค่ฝานิดเดียวแต่ตัวมันอยู่ดิยังดีอยู่เลยค่ะอ่ะ
ไม่เราก็ใช้ฝาอื่นก็ได้ฝานี้อยากกูแคปดาวเอา
ได้หม้ออีกแล้ว ได้หม้ออีกแล้วทีมงาน เอาอีกแล้ว แวะ
เก่าแล้ว
ของเยอะมากเลยนะคะ
ของหมาของแมว ของหมา
นี่รองเท้ายังดีอยู่เลยอ่ะ สองคู่
ต้องยกขึ้น มันก็หนักอยู่นะอุ้ยมันคนละอันกันน่ะ
มันยังดูยังใหม่อยู่เลยอะค่ะ อ๋อเหรอคนละอย่างกันเหรอ
เออกับมันคนละอันไง
เป็นคนละส่วน
อ๋อโอเค
แต่อันนั้นยังไม่อยู่เลยมันบอก ไอ้งายเงิบลงนั่น
อันนี้จะให้จังไหนก็จังสี่แหละแม่นบ่
เออมันจังสั่นแหละ
เออเป็นเหมือนกับเก็บของใช่ไหม
ใช่แต่มันยังไม่อยู่
อืมดูนี่เหรอคะ
สู่เธอหงายมาดูสิสู่มันสวยไหม ดู
ก็ยังดีอยู่
ก็ดีแต่ก็เก่าหน่อยนะวะไม่เอา
อืมทาสีเอา
แต่คิดตังค์ก็ถูก
เราเรามีสิทธิ์เลือกค่ะของเยอะ
ก็ได้ ใช่
<laughs> นี่พี่จอยกล่องดีว่ะแล้วมีกุญแจล็อกให้ด้วยนะคะอันนี้เสร็จป้าจอยอีกแล้วอุ้ยวิธีเปิดไฮโซเจี๊ยบเธอดู
คือ อันนี้คืออะไร
นี่ไงเอาเปิด
เจี๊ยบเนี่ยไหนอะไร
เดี๋ยวแล้วเทียบไม่ดี
Can you open?
เปิดค่ะเปิดเอาเปิดค่อยเปิดพร้อมกัน
เอ้ย open อย่างนั้นเห็นไหม
เออ
เปิดพร้อมกันออกมากว้างๆเห็นไหม
ว้าว อันนี้ตู้กับข้าว
พี่ พี่จอยเปิดสุดด้านนั้นดิมันอ๋อเห็นไหมมีที่วางด้วยนะคะ
ไม่ ยังดีอยู่เลย
อุ้ย เก่งเจ๋งอ่ะ
คล้ายๆแบบเก็บเจวเวลรี่เนาะ
อืม
เพราะว่ามันมีกุญแจ
เจ๋งอ่ะอันนี้ป้าจอยจะกลับมาเอานะคะมีกุญแจล็อกด้วย
มากับผัวเด้อ
เฮ้ย <laughs> อย่าส่วนหนูเด้อเต้
รถออกกำลังกายอะไรแบบนี้ก็มีนะคะ อันนี้เป็นไม้เท้าสี่ขาค่ะ เวลาเดินพยุงคนป่วย คนแก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โอ้มันเป็นร้านบล็อกค่ะ อุ้ย เยอะมาก
Lunch box เยอะเลยเหรอ
โมเมนต์มันใส่ snack ใส่ยัง
อ๋อเป็นพวกใส่อาหารไปโรงเรียนของเด็กใช่ไหม
อันนู้นก็ร้าน แล้วมันจะคีบคู่ไง
อ๋อค่ะ
เคปโค
คิดคือ
เคปโคค่ะ
เยอะมากเอาเคปเคอร์
เคปโคนะคะ
ดูดิเหมือน
อุ้ยเราดูยังไงอ่ะ
เหมือนมันครบทั้งเซตเลยแต่เขาไม่ใช้ฝุ่นเกาะเฉยๆเนี่ย
น่าจะดีนะคะ
อุ้ยนี่เป็นเป็น golf club ครบทั้งเซตเลยนะคะ
ฟังกระสังใส่อะนะ
ป๊าดครบบทเลยน่ะมีไม่ครบบททุกขนาดเลยน่ะสูตีไก่ตีไก่
ทุกอย่างเลยจ้า
เฮ้ยมันยังดีอยู่เลยอะแต่เขาแค่อุ้ยสวยว่ะสู้ แต่เหมือนแค่ฝุ่นเกาะเพราะว่าเขาไม่ใช้เหมือนบ้านฉันเลย <laughs> มีสองอันที่บ้านฝุ่นเกาะอย่างนี้แหละค่ะ
อ๋อเหรอ มันหาเพื่อนปะ
อ๋อ คือแบบน่าโดนมากเลยเก้าอี้ กี่ตัวเนี่ยหกตัว สู้เอาเก้าอี้ไหมอะ ป้าจอยเก้าอี้ดูดิ
อะไรอ่ะ
ครบเซต
ครบเซตเลยเก้าอี้
อ๋อ
แต่โตะเสีย
พวกเธอคือคักวะ <laughs>
เรามืออาชีพไง
เรามืออาชีพค่ะ
ใช่
ใช่
อันนี้เขาเป็นครั้งแรกนะ แต่ว่า
เราทำเหมือนปรูไง เราเหมือนปรูอ่ะ เราศึกษามาเยอะอ่ะ
เกี่ยวของปีหน้าแพทย์บ่ไป
อันนี้เป็นพวกกาบไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ไว้ใส่สวนนะ สรุปหวานกับลุงขับรถกลับมาเอานะคะอันนี้
เราจะกลับมาเอาถุงยังไม่เปิด
แล้วก็อันนี้นี่เตาอบค่ะ
เอา
เตาอบกระถงกระถางกระถางเหมือนเดิมนะคะปีนี้เยอะมากๆ
ดีอยู่เลยนะ
ที่นอน โซฟงโซฟา เก้าองเก้าอี้ มีครบจริงๆค่ะ
อันนี้ก็ถึงเวลาขนขยะขึ้นรถ
เอ้ยไม่ใช่ขนสมบัติค่ะ
เอาขนสมบัติค่ะไม่ใช่ขยะนะคะ
ขนสมบัติ
อันนี้เราวันนี้เอารถมาสองคันสามคันที่สามไปแล้วนะคะ อันนี้เต็มทุกคันค่ะ อ้าวขนขึ้นรถจ้า
อันนี้เพื่อนบ้านหวานเองนะคะ ได้ยินเสียงรถขยะขนออกมาแทบไม่ทันค่ะ และพอถึงเวลาที่รัฐบาลเขานัดไว้นะคะ รถขยะก็จะมาเก็บขยะนะคะ อะไรที่เราไม่เก็บไปใช้ เขาทิ้งทั้งหมดค่ะ รถขยะเขาก็จะแบ่งทีมมานะคะ รู้สึกถ้าหวานจำไม่ผิดจะมาสามคันนะคะ
Morning.
ก็คือคันนึงเกี่ยวกับไม้พืชสวน อีกคันเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล็กอะไรแบบนี้นะคะ เผื่อรีไซเคิลได้นะ
Morning.
และอีกคันเป็นทั่วไป ทั่วไปนี่รวมพวกโซฟาอะไรพวกนั้นทั้งหมดด้วยนะคะ ก็คือถ้าไม่มีใครเก็บไป ก็คือบดทิ้งทั้งหมดค่ะ
เสียดายเนาะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม WaanPapai นะคะ และหวังว่าทุกคนจะแฮปปี้มีความสุขไปกับการเก็บขยะปีนี้ของพวกเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บาย สวัสดีค่ะ
Yeah, it's very cool. Many of stuff still good. Lots of stuff still good. Yeah, <laughs> well, not anymore. <laughs> เขาก็จะเก็บต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ ดูดิ อ๋อ